สองดอกสวยๆเลยแม่เต้ย
แพ็คคู่แพ็คคู่ตัวนี้
ดอกหนึงแม่เต้ยพุ่นดอกเอาได้บ่ผู้ดอกโอ้คืองามเลยแม่เต้ย
โขกเลยดอกสองดอก
ปาดขา
ขาแม่
แม่น
ปุ่นโอ้ยเป็นกิ่งเลย
เบิ่งดอกมันเป็นเอาได้อยู่บ่เพิ่งเลือดครับผมปาด
เลือดพี่น้อง
โอ้คืองามแต่แม่เต้ย
มีหมู่มีกลุ่มอยู่เด้อบาน
สวยๆเลยครับผม
ดอกนี่กระดอกพี่น้องเนี่ย
งามๆครับ
เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย
หมาในเพิ่งดำครับผม
เป็นหมูเป็นกลุ่มเลยบาน
สวยเลยบานครับผม
เอ้ยงามเฮียงงามเฮียงดอกตุลุเลย
พอดีงามจังเลย
เป็นหมูเป็นกลุ่มเลย
ครับผม เพิ่งดำครับผมพอกลุ่มพอหมูปู๊ดผูกครับผม
ขนาดเลยวันนี้พี่น้อง
มันหมานครับผม
ดอกพอดีงามเนาะพ่อเต้ยเนาะ
เนี่ยนะจะเต็มตาแล้วครับผม
สุดยอดเลยดอกเบิ่งสองดอกคุณดิ
สวยๆเลยครับ
ผึ้งดำพี่น้องอาพูนกระตาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ไปหลายหม่องหลายไม้หลายพี่น้องจึงได้โศกได้มานมีค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหมองทุกบอนขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศมื้อนี้ก็นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กับพาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าเนาะมื้อนี้แม่เตยก็หยุดไปหลายมื้อพี่น้องยากงานหลาดงานหลวงพี่น้องลูกกะบ่สำบายแน่ก็เลยอยู่ขายของซอยลูกแน่เนาะมื้อนี้ก็แม่เตยก็มาพาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าไปหลุนไปส้มกันพี่น้องว่าสิโศกสิมานบ่เฮ็ดก็งดเนาะพ่อเตย
แม่น
หายากแห้ง
สวัสดีครับผม FC นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กูคนกูบ่องกูบอลครับผมพอกันในเสาร์วันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ครับผมพาพี่พาน้องเขาป่าน้องเมกตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม ไปหลุนไปชมมึงกับพ่อเตยมึงว่าจะหมานบ่ครับผมแม่เตยเจ้าครับผมบ่ได้มาหลายมือแล้วแม่เตยมาแต่พ่อเตยครับผมลุยกันได้เลยครับเพิ่งดำดอกแรกแห้งหมานครับผม
ดอกบักใหญ่เนาะ ปุดนะ
สวยๆครับผม
ยังสวยงามอยู่เด้อ
ออกไม่เตยปานค่อยหน่อยจากต้มแล้วครับผม
ฝนแห้งพี่น้องฝนตกเนาะ
นี่
มีแต่ดิน
ปลาไฟใหม่ครับผมอีกสองตุ่ม
สองตุ่ม ผึ่งดำพี่น้องเฮ็ดแดงหนาเลยเนาะพ่อเตย
แม่น
หลังสำแดงหนา
ลุ่นไปครับพ่อเตยแม่เตยเต็มตาบ่ดอกพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดอึดแห้ง
เฮ็ดหายากแห้งพี่น้องเฮ็ดดอกยังบ่มีเลยเนาะ
แม่นเอาตาหน่อยมากกะจักจะเต็มบ่เต็มครับผมตูมครับผม
เฮ็ดแดงน้ำหมากพี่น้องตัวเปื้อนแห้งฝนตก
พุ่นอีดอกแม่เตยเฮ็ดหยังก็เอาไว้ก่อนล่ะพี่น้องเฮ็ดหน่อยครับผม
เฮ็ดหายากเนาะ
แม่นเฮ็ดอึดครับผมเฮ็ดหายากแห้งครับ มันมานครับผม
ยังงามอยู่หักเปื้อนเนาะ ไฟใหม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกก็เลยเปื้อน
ว่านพอเตะกับไปหมานเฮ็ดตะโลครับผมว่าน
เห็ดแดงน้ำหมากแต่ก็ยังงามเนาะ
แม่น จุ่มครับผม
เกลือขี้ดินลมอ่อม
อ้าว
<laughs> ไฟใหม่
หมานแล้วครับ หาซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้
<laughs>
ไปเรื่อยๆครับผม
สิได้แกงบ่เนาะ
แม่นเอาอีกดอกไม่เตะ
งามอยู่เด้อนี่
ไฟมาใหม่เพื่อกระเปื้อนครับผม
ฝนก็ตก
แม่น เอ้ยเอ้ย
เอาได้บ่ล่ะพ่อเต้ย
แม่นเฒ่าหรือหนุ่มล่ะบาน
บ่ได้มาก็เป็นแนวนี้ติล่ะ
โอ้ผุนแม่งจอเพิ่นอยู่พุ่นดอกได้บ่
บ่ได้ดอกเป็นเสือพุ่น
แม่นเอาไว้เสื้อซะแม่เตยผู้ก็แม่นแล้วผู้โอ้แนวกัดเพิ่น เพิ่งเลือดครับผม
ได้เลือดพี่น้อง
ปาดเพิ่น โอ้ก็งามแท้แม่เตย
มีหมู่มีกลุ่มอยู่เด้อบานนี่สวยๆเลยนี่ดอกนี่กระดอกพี่น้องเนี่ย
สวยๆเลยครับผม งามๆครับ
เอาดอกนี้ก่อน อุ้ยงามแฮง
สวยๆครับผม
ดอกใหญ่ขาใหญ่ขนาด
ขาใหญ่ๆอวบๆครับผม สวยๆครับ
ดอกงามคักเลย มึงขาเพิ่นหั่นน่ะ
สวยๆครับผม อวบๆครับผม
ขาลายเลือดอีกดอก อีกดอกอีกดอกสวยๆ
ตัวนั้นแม่งกินบ่ไม่เตะ
อ้าวคนละครึ่ง อีกดอกขาลายเลือดพี่น้องหายากขนาดเลย
จ๋องครับผม
สัวสิพอแต่ละดอกเด้อ
แม่น หลุนกันเบิ่งว่าจะเต็มตาบ่ครับมื้อนี้
ตัวนี้งามอยู่เด้อนี่
สวยครับผม ดอกนึงไม่เตยพุ่นดอกเอาได้บ่ผู้ดอกโอ้คืองามเลยไม่เตย
ฮะ โขกเลยดอกสองดอก
ปาดขา
ขาเม
แม่น
ปุ่นโอ้ยปึกหึงเลย
เบิ่งดอกมันเป็นเอาได้อยู่บ่
สำรวจสำรวจ
หงายท้องมาเบิ่งอ้าวได้แม่ง้
ได้ โอ ยงามๆถือว่างามอยู่พี่น้อง
คนเคืองครับผม สวยๆครับ
ผึ่งดำพี่น้อง ซ้ำหนึ่งกับบ่หูว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเด้อนี่
สวยๆสวยๆครับ
แต่บ่มีหมูเนาะ
นี่
งามแฮง
สวยๆอยู่ครับผม ขาวหรือนุ่มไม่เตะ
สวย ดอกสวย น้ำอ้อยดำพี่น้องสวยๆเลย แกงแซ่บๆขาลายเลือดพี่น้องสวยๆ
นี่ดอกนึง
ใส่อู้ยเนี่ยบ่เห็น บรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมแนมก็บ่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดก็หายากๆงามงาม
เบิ่งท้องมั้งอ้าวแบ่งกันครับผม
ผึ่งขาเตี่ยพี่น้อง
อีกดอกไม่เตะ พูนเพิ่นอีกดอกนึงโอ้
คนละครึ่ง
คนละครึ่งแล้วครับผมตุ่มนึงครับ
ตัวนี้สมบูรณ์แบบเลย
ดอกไม่เตะ
ขาลายเลือดจ้องแฮง
ดอกสวยๆครับผม เห็ดตะโลครับผม ฮอดแม่เตยเทิงดอกน้อยดอกใหญ่บาน สุดยอดเลยครับผมแม่นเบิดครับผม พี่แม่นเบิดได้แม่เตย
กำลังเนาะพ่อเตยเนาะ
กำลัง
เบิ่งแน่เบิ่งแน่จุ่มนี่
ครับผม ผมแม่เตยรุ่นจุ่มนะขนาดครับผม
จักดอกบุนี่
โอ
10 ก้ว่าพุ่นแหละ
10 กว่าแล้วครับผม
โอ
เอาเก็บแม่เต้ย บ่ว่าพ่อเตยกับหมาน
มันดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
แม่นเอา เก๋เอามือเก๋เอาแม่เตยอย่าเอาอันมีดส่วน
มึง บ่แล้วมันก็ค่าหากใหม่เนาะ
สุดยอดเลยครับผม
พุ่นล่ะ
ได้เมื่อว่าอันว่าเทศของหวานกับบ่อนเฮ็ดครับเทศมื้อนี้แหละครับผม
ไปตัดตีน
โอ้ย
ไปเฮ็ดของหวานแซ่บแฮง
เงานี่มาโพดครับ
ก็สิบ่ได้ตัดตีนเด้อพี่น้องแบบเสียไปตัดอยู่เฮือนเอา เพิ่นดอกน้อยจับยากหมื่น <laughs> มันหมื่นแฮง
บ่อนสิเก็บ20ดอกบ่แม่เตย
แม่นเป็นก้อนเลย
โอ้ยกระต่ายเพิ่นใหญ่ครับผมเอาไว้บ่ได้ครับอยู่หนทางพอดีครับผม
โอ้ยจุ่มเดียวเนาะ
สวยๆครับเอาเก็บมาแม่เตยพี่
ฟังกะสั้นแน่เด้อพี่น้อง
เก็บ แม่นอย่าฟัง
ย่าน
หวยฟังห้องครับผม
เพิ่นสิมักออกน้ำหวยน้ำหองเนาะ
แม่นใกล้ๆแก้งครับเสียงน้ำไหลตาดๆเลยครับผม พี่แม่เตยแม่นเบิดเด้อพี่ เอามาเติ้งก่อน
บ่ยานหัวซัก
พี่นี่
เดี๋ยวหาหมองยืนก่อน
นี่
หาหมองยืนก่อน
แม่นเบิดได้ไม่เตย
โอ้เป็นขาวๆเลย
เป็นขาวๆเลยครับผม เมื่อวานพ่อเตยก็เก็บรุ่นนะครับผมเอาไว้บ่ได้ครับผม
โอ้ลูก
ปกติต้องให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ครับ
อยู่ไกลทางเนาะ
แม่นอีกเดือนหนึงครับผมย่างกีฬาใหญ่ซ่าครับเฮ็ดอันนี้
ฮะ
นอกจากจะไปเห็นจุดใหม่ครับผม เพิ่งเลือดแม่เตยบาน3ดอกครับผม
ขาลายเลือดพี่น้อง
สวยๆเลยครับ
งามคือเก่าโบ้ยคนละครึ่ง
แบ่งกันกิน
เห็ดหายากเนาะ
แม่นเห็ดหน่อยครับผม
เห็ดมีหน่อยแบ่งกันล่ะพี่น้อง
กับแม่นแม่เตยพูนอยู่ในไหนก็มีแม่เตยพูน
เอาเป็นหมู่เป็นกลุ่ม บ่เอา
เอ้า
คนละครึ่งกะแกงได้คือเก่าละพี่น้อง
บ่ เคยได้เก็บจักเทื่อในนี่เอ้า
นี่อีกดอกนี่
พูนข้างในพุ่นแม่เตยอีก
งามๆเลย เอาเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
สวยๆครับผมพูนข้างในพุ่น พูน
อู้มีสวยงามดี
คือกันกับใบตองครับฝนยังตก
เอาได้ก็ละพ่อเตย
ผมบ่เคยเก็บก็ได้เก็บบาน มันหมานครับผม
เอายังงามอยู่
แม่นไม่เต้พี่ใต้ใบตองก็แม่นเลย
แม่นเพิ่นบ่ล่ะพ่อเตย
แม่นบ่เบิ่ง อุ้ยแม่นอีหลีครับผม
เอ้า แม่นอีหลีเนาะซองเลยบาดนี้เพิ่น
งามครับผม
พอเฮ็ดผึ่งขาลายเลือดเป็นหมู่เป็นกลุ่ม แม่เตยเห็นเห็ดมันปูได้บัดนี้ในหัน
เห็ดปวกเถอะแม่เต้ย
เห็ดปวกตาบหน่อย บ่แม่นตาบใหญ่
อ้าวหน่อยก็เอาหน่อยแล้วครับผมสวยๆครับผม
ดอกงามแฮง หักบ่มีหมู่เนาะ
นี่
โคกละดอกอีดีเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่น
พ้อกลุ่มหนึ่งแล้วก็แล้วเลย
เบิ่งตาแม่เต้ยบานครับผม
อ้าว แต่ก็มีมานมาแล้วล่ะพี่
ใกล้เต็มตาแล้วครับผม เพิ่งดำสวยแม่เต้ย
งามแฮงงามงามมีหมู่บ่น้องามงามนี่
ดอกเดียวเก่าคือเก่าแล้วครับผม
เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง สวยๆ ขาลายเลือดพี่น้อง
พอขาลายแล้วครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเด้อบาน
ปูดผุนอีกสองไม่เตยผุน
นี่ แม่น
สวยครับผม
อ้าวตัวนี้แมงจ้อขา ได้แต่ดอก
ลองดอกสวยๆเลยไม่เตย
แพ็คคูแพ็คคูตัวนี้ งามแหงทั้งพุ่นอีกสองดอก
สี่หาดอกไม่เตยบาน
สี่หาดอกงามๆเลยบานนั่นเป็นหมู่เป็นกลุ่มแล้วบาน
สวยครับผมแม่นไว้ครับ
เต็มตาเด้อบานเบิ่งเบิ่งเบิ่งผีแม่นหมดเลย มาแต่สีบูเป็นหมู่ เป็นหมู่เป็นกลุ่ม สวยๆเลยพี่น้อง ขาลายเลือด
ทหารดอกนึงไม่เตย
ผึ่งเขียวผึ่งทหารสวยๆเลย
หมาในเพิ่งดำครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยบานนี้พี่น้องเอ้ย
สวยๆเลยบานครับผม
งามเฮียงงามเฮียงดอกตุลุเลย
พอดีงามจะได้ซ้ำ
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย
ครับผม สุดยอดครับผม
ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ผุ่นอีกดอกพอเตย
สวยๆเลยครับผม
เป็นหมู่แล้วพี่น้องเอ้ยบานนี่มาแล้วอีกสองดอก
เพิ่งดำครับผมพอกุ้มพอหมูปูดผูกครับผม
ขนาดเลยวันพี่น้องเอ้ย
มันครับผม
ห้าดอกพอดีงามเนาะพ่อเตยเนาะ
เนี่ยนะจะเต็มตาแล้วครับผม
สุดยอดเลยดอกเบิ่งสองดอกคุณดิ
ครับผม สวยๆเลยครับ
ผึ่งดำพี่น้องผึ่งดำ ขาใหญ่ๆกวบๆเฮ้ย
มันครับผม นั่นได้ร้องไม่เต้นี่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 
โอ้ย
นี่ใส่ข้างเจ้านี่
กะปิเพิ่น
โอ้สวยๆเลยครับผม
หมู่เดียว
เพิ่งว่า
ผึ่งว่าได้ดอกสวยๆเลย
พุ่นอีดอก อีดอกสวยๆไม่เต้
ทั้งคนเกิดเฮ็ดผึ่งเขากำเนาะ
แม่น
ขาลายเลือดพี่น้องมันคืองามแท้
สวยๆครับผม
ดอก งามๆเลยสวยๆ
อ้าวมาแล้วล่ะครับผมเต็มตาแล้วครับผม อ้าวเขียวไม่เต้
ผึ้งเขียวพี่น้อง
เบิ่งยังงามบ่อ้าวแกงได้ครับผม
งามงาม แม่น
สวยๆครับพุ่นอีดอกสวยๆไม่เต้ดูเข้ามาเลย
ดอกงามเลยตัวนี้
งามครับผม
อู้ยขาเพิ่น ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ 27 มิถุนา พ.ศ. 2568 นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าล่ะพี่น้อง มานำเบิ่งเห็ดเผิ้งรวมๆล่ะพี่น้องในมื้อนี้ มื้อนี้ก็ยังมีหมานอยู่พี่น้อง ยังมีหมานอยู่ พอได้เก็บได้เล็มไปหม่องละดอกสองดอกก็พ้อกลุ่มอยู่เนาะพ่อเต้ยเนาะ พ้อเป็นหมู่เป็นกลุ่ม เห็ดเผิ้งขาลายเลือดกับเผิ้งดำเนาะ ก็เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ก็เต็มกะตาพูนกะตาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ไปหลายหม่องหลายหมายละพี่น้อง จึงได้โชคได้หมาน มีโชคมีหมานได้เก็บเห็ดหม่องละเล็กละน้อยไปละพี่น้อง ได้เต็มกะตาคือเก่า มื้อนี้หมานคือเก่า ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกหม่องบ่อนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดงดเห็ดวายพี่น้องก็ใจเย็นๆไว้ซะก่อนเนาะพ่อเต้ย
แม่น
สำหรับแม่เต้ยพ่อเต้ยก็ไปหลายหม่องหลายบ่อนจั่งได้เต็มกะตาพี่น้อง
ย่างจนเมื่อยแล้วครับผม
ย่างจนเมื่อยจนล้าคือกันละพี่น้อง ซั่วสิได้คลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่น
มื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่พี่น้อง สิมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะมื้ออื่นเนาะ ขอสวัสดีค่ะ
เห็ดหน่อยเด้อครับผม สวัสดีครับ